ดีจ้าวันนี้เรามารีวิวกล่อง 69 บาทนะครับ ชุด G-CD05 นะครับ ที่หาซื้อได้จากเซเว่นเท่านั้นนะก็จะเป็น แคนเมก้าโคโลนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าการ์ดในกล่องนะครับเขาให้อะไรกันมาบ้าง เหมือนกันกับชุดอื่นนะครับก็จะมีquick shield แล้วก็มีกิฟต์นะครับประจำ clan เนาะตัวนี้นะครับมีเทคคอนใน G Zone นะครับตัวมันเนี่ยจะไม่ถูกหงายจากค่า cost หรือความสามารถใดๆนะครับแล้วก็ถ้ามันหงายอยู่นะครับเวลาเราจะ stride เนี่ยเราจะสามารถ stride ฟรีได้นะครับเอฟเฟกนะครับ auto เมื่อลง van นะครับ cost ทิ้งการ์ดมือของเรา2ใบนะครับใน turn ถัดไปเพียง1ครั้งนะครับถ้าเราจะแพ้นะให้นำการ์ดทั้งหมดจากบนมือแล้วก็ damage zone ของเราเนี่ยกลับเข้ากองนะครับแล้วก็สับทั้งหมดแทนนะครับนำการ์ด5ใบบนสุดของเรานะครับเข้าสู่ช่อง damage zone เนาะแล้วก็จบ turn นั้นนะครับเกดอล่าแอค vanguard นะครับ turn ละครั้ง cost counter blast 1นะครับหงายการ์ดใน G zone ของเรา1ใบจนจบ turn ถัดไปของคู่แข่ง unit ของคู่แข่งจะไม่สามารถ stand ใน stand phase ได้ และคู่แข่งจะไม่สามารถ call unit จากที่อื่นนอกจากบนมือได้นะครับ auto vanguard นะครับเมื่อตัวนี้ตี cost soul blast 1นะครับค้นหาเกรด3จาก deck ของเราไม่เกิน1ใบนะครับ call ตัวนั้นลงช่อง rear guard ตัวนั้นนะครับจะได้พลังเพิ่ม 10,000จนจบ turn เนาะแอค vanguard turn ละครั้ง cost counter blast 1หงายการ์ดใน G zone ของเรา1ใบนะครับเราจั่วการ์ดนะครับตามจำนวน rear guard ที่ rest อยู่ของคู่แข่งนะครับถ้าคู่แข่งมี rear guard ที่ rest อยู่เนี่ย1ใบหรือต่ำกว่านะครับตัวนี้จะได้รับคีบวก1ได้บวก1จนจบ turn call vanguard G break 3กลยุทธ์ทมิฬ unit ของเราทั้งหมดนะครับจะได้รับพลังเพิ่ม 2,000 ตามจำนวนการ์ดที่คว่ำอยู่บนช่อง damage zone ของคู่แข่งนะครับตัวนี้ Act vanguard G break 2 cost counter blast 2ที่การ์ดมือของเรา1ใบจนจบ turn ถัดไปของคู่แข่งนะครับคู่แข่งจะไม่สามารถ call unit ลงบนช่อง rear guard ได้นะครับต่อมาเป็นตัว G break 8 call vanguard นะครับ G break 8 vanguard และ rear guard ของคู่แข่งทั้งหมดนะครับจะสูญเสียความสามารถ auto นะครับแล้วก็จะไม่สามารถ intercept ได้นะครับแล้วก็ต่อจำนวน vanguard และ rear guard ที่ rest อยู่ของคู่แข่ง1ใบนะครับ unit ของเราทั้งหมดเนี่ยจะได้รับพลังเพิ่ม 5,000 นะครับตัวนี้นะครับ auto นะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian นะครับถ้า rear guard คู่แข่งนะครับ stand อยู่2ใบหรือต่ำกว่านะครับตัวนี้เนี่ยจะได้รับ shield เพิ่ม 10,000จนจบการต่อสู้นะครับตัวนี้นะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian นะครับในการต่อสู้ที่ van ของเราเนี่ยถูก van ของคู่แข่งตีนะครับ cost counter blast 1นะครับ rest rear guard แถวหลังของคู่แข่งทั้งหมดนะครับจนจบการต่อสู้นั้น ตัวนี้เนี่ยได้รับ shield เพิ่ม 5,000 ตามจำนวนการ์ดที่ถูก rest อยู่ทุกๆ 2 ใบนะครับตัวนี้ G break 1นะครับเมื่อเข้าสู่ช่องการ์ดในการต่อสู้ที่ van ของคู่แข่งตีนะครับ cost นะครับเลือกหงาย G guard ที่คว่ำอยู่ใน G zone ของเรา1ใบนะครับคู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเอง2ใบนะครับคู่แข่งสามารถเลือก rest unit เหล่านั้นนะครับถ้าไม่ทำการ rest 2ใบนะครับเราจะได้จั่ว1ใบนะครับแล้วก็ counter charge 1 soul charge 1นะครับดัฟเฟสเกโดล่า auto vanguard turn ละครั้งเมื่อตัวนี้นะครับลงช่อง van หรือเมื่อโดน stride ทับ cost นะครับ counter blast 1เลือกแถวแนวตั้ง1แถวนะครับใน turn ถัดไปนะครับคู่แข่งจะไม่สามารถ call rear guard ลงในช่อง rear guard ที่เลือกได้นะครับ auto vanguard นะครับ G break 1เมื่อเริ่ม ride phase ของเรานะครับ cost soul blast 1ใบนะครับคู่แข่งเลือกการ์ดที่หงายอยู่ใน damage zone ของตัวเอง1ใบนะครับคว่ำใบนั้นแล้วก็เราจะได้ counter charge 1ได้มา2นะครับต่อมาเป็นเกโดล่าของภาค V เนาะแอค vanguard นะครับ turn ละครั้ง cost counter blast 1เลือก rear guard คู่แข่งที่ไม่มีเคเดิล marker อยู่นะครับวางเคเดิล marker ที่ unit เหล่านั้น unit ละ1ใบนะ auto vanguard นะครับเมื่อตัวนี้ตีนะครับ cost retire rear guard ของคู่แข่ง1ใบนะครับค้นหาการ์ดเกรด3จาก deck ไม่เกิน1ใบนะครับแล้วก็ call ลงช่อง rear guard นะครับแล้วก็สับ deck นะครับถ้าคุณ call นะครับตัวนั้นแล้วก็ตัวนี้จะได้รับพลังเพิ่ม 10,000จนจบ turn นะครับได้มา2ใบครับ auto vanguard rear guard นะครับเมื่อตัวนี้ตีนะครับ cost soul blast 1ที่เป็นเกรด3นะครับทิ้งการ์ดบนมือของเรา2ใบนะครับจะจบการต่อสู้นะครับตัวนี้ได้ พลังเพิ่ม 10,000 คีเพิ่ม 1 นะครับ และคู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์ลงช่อง guardian ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้มา 2 ใบนะครับ ต่อมาครับตัวนี้ auto rear guard นะครับเมื่อลงสนามเลือก rear ของคู่แข่ง 1 ใบนะครับ rest ตัวนั้นนะครับและแต่ rear ของเรา 1 ใบนะ call ช่อง rear guard นะครับ rear guard แถวหลังของคู่แข่งทั้งหมดที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้นะครับจะไม่สามารถ stand ในช่วง stand phase ได้นะครับตัวนี้ก็ได้มา 2 ใบ ต่อมาก็เป็น Dark Face นะครับ auto นะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับ cost counter blast 1 soul blast 1นะครับเลือกแถวแนวตั้ง 1 แถวนะครับ rest rear guard ทั้งหมดที่อยู่ในแถวที่เลือกนั้นเนาะและ rear guard เหล่านั้นจะไม่สามารถ stand ได้ในช่วง stand phase ถัดไปของคู่แข่งนะครับ call van rear จิเบก2นะครับกลยุทธ์ทมิฬในการต่อสู้ที่ตัวนี้ตี van นะครับตัวนี้จะได้รับพลังเพิ่ม 10,000 และคู่แข่งจะไม่สามารถ intercept ได้นะครับวันนี้ได้มา 2 ใบเนาะออเดอร์นะครับ cost นะครับ counter blast 3 soul blast 3จั่วการ์ด3ใบ unit แถวหน้าของคุณนะครับ3ใบจะได้รับพลังเพิ่ม 10,000 จนจบ turn นะครับตัวนี้นะครับ auto van rear นะครับเมื่อลงสนาม cost counter blast 1นะครับดูการ์ดบน deck ของเรา 6 ใบนะครับแสดงการ์ดเกรด3ไม่เกิน 1 ใบนะเอาขึ้นมือแล้วก็สับ deck นะครับจากนั้นตัวนี้ได้พลังเพิ่ม 6,000 จนจบ turn เนาะตัวนี้ก็ได้มา 2 ใบนะครับตัวนี้นะครับ auto van rear เมื่อลงสนามนะครับ cost counter blast 1ดูการ์ดบน deck ของเรา 6 ใบนะครับแสดงการ์ดไม่เกิน 2 ใบที่มีชื่อ Dark Face นะครับที่แตกต่างกันเนาะเอาการ์ดเหล่านั้นนะครับขึ้นมือแล้วก็สับกองการ์ดเรานะครับ auto rear guard นะครับเมื่อตัวนี้ตีนะครับ cost soul blast 1ตัวนี้ได้พลังเพิ่ม 6,000 ตามจำนวน rear guard ของคู่แข่งที่มี Cradle Marker อยู่นะครับถ้า power ของตัวนี้เนี่ยเป็น 20,000 หรือมากกว่านะครับเราจะได้จั่วการ์ด1ใบด้วยนะครับวันนี้ได้มา 2 นะครับต่อมาตัวนี้นะครับ auto rear guard นะครับเมื่อตัวนี้ตี van นะครับตัวนี้จะได้รับพลังเพิ่ม 2,000 ตามจำนวน rear ของคู่แข่งที่ rest อยู่ทุกๆ1ใบนะครับจากนั้น cost นะครับนำ rear guard ของคุณ1ใบเข้าสู่ soul นะครับคู่แข่งจะไม่สามารถ intercept ได้จนจบ turn นั้นนะครับได้มา 2 ใบนะครับ auto จีเบ1กลยุทธ์ทมิฬนะครับเมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า van ของคุณติดชื่อ Dark Face นะครับจนจบ turn ตัวนี้จะได้รับพลังเพิ่ม 2,000 นะครับเลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบนะครับ unit นั้นจะได้รับความสามารถ auto rear guard นะครับเมื่อจบ turn คุณนะครับถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ rest นะครับคู่แข่งจั่ว1ใบ unit นั้นจะไม่สามารถ stand ใน stand phase ถัดไปของคู่แข่งได้นะครับได้มา2ใบเนาะ Machining Hornet auto van rear นะครับเมื่อตัวนี้ตี hit vanguard หรือ boost ตี hit van นะครับดูการ์ดบน deck ของเราได้ 6 ใบนะครับแสดงเกรด3ที่เจอไม่เกิน 1 ใบนะครับเอาขึ้นมือแล้วก็สับ deck นะครับแล้วก็ถ้าเราเอาขึ้นมือนะครับแล้วตัวนี้อยู่บนช่อง rear guard นะครับนำตัวนี้เข้าสู่ soul ของเรานะครับวันนี้ได้มา2นะครับ call นะครับใน deck หรือใน soul เนาะตัวนี้นับว่าเป็น unit เกรด3นะครับ act rear guard นะครับ cost rest ตัวนี้นะครับนำ normal unit จาก drop ของเรา1ใบนะครับไปใต้ deck แล้วก็ counter charge 1นะครับเลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบตัวนั้นจะไม่สามารถ intercept ได้จนจบ turn นะครับความสามารถนี้นะครับสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับในตัวชื่อเดียวกันได้มา2ใบนะครับตะขาบนะครับ call rear guard นะครับเมื่อตัวนี้ rest อยู่นะครับ rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับตัวนี้นะครับจะไม่สามารถ stand ได้ auto rear guard นะครับเมื่อตัวนี้ตี hit หรือ boost ตี hit นะครับนำตัวนี้เข้าสู่ soul นะครับแล้วก็ counter charge ได้ 1 ได้มา 2 ใบนะครับตัวนี้นะครับ call van rear ใน turn ของเรานะครับถ้าคู่แข่งไม่มี unit ที่ตั้งอยู่นะครับตัวนี้จะได้รับพลังเพิ่ม 5,000 auto van rear นะครับเมื่อลงสนามจากมือนะครับดูการ์ดบน deck ของเราได้ 5 ใบนะครับเอาเกรด3ไม่เกิน 1 ใบขึ้นมือนะครับที่เหลือก็สับเข้า deck นะครับแล้วก็ถ้าเราเอาขึ้นมือนะครับเราก็ทิ้งการ์ดมือ1ใบด้วยวันนี้ได้มา2นะครับตัวนี้นะครับ auto นะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จากบนมือนะครับ cost นะครับแสดงเกรด3จากบนมือนะครับ1ใบเนาะค้นหาการ์ดเกรด3ที่ติดชื่อ Dark Face จาก deck ของเราไม่เกิน1ใบแล้วก็สับ deck นะครับจากนั้นทิ้งการ์ดบนมือของเรา1ใบนะ call ในมือนะครับ ถ้าเราจะทำการ stride นะครับตัวนี้จะได้เกรดบวก2เนาะได้มา2ใบนะครับตัวนี้ auto rear guard นะครับ G break 1กลยุทธ์ทมินนะครับเมื่อเริ่ม turn ของเรานะครับ cost เอาตัวนี้เข้าสู่ soul นะครับ counter charge 1 call rear guard นะครับถ้า van ของเราเนี่ยติดชื่อ Dark Face ในชื่อนะครับตัวนี้จะไม่ถูกเลือกโดยความสามารถของคู่แข่ง unit คู่แข่งที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้นะครับจะไม่สามารถ intercept ได้วันนี้ได้มา2ใบนะครับต่อมาเป็นตัวนี้นะครับ auto นะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian จากบนมือนะครับเลือก vanguard ของคู่แข่ง1ใบและ unit นั้นจะไม่สามารถ stand ได้ใน turn นั้นนะครับได้มา2ใบนะครับ critical นะครับก็เป็นคีเทคนะครับ auto rear guard G break 1นะครับเมื่อ van ของเราตีนะครับเอาตัวนี้เข้าสู่ soul นะครับจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ van พลังเพิ่มหมื่นจนจบการต่อสู้เนาะได้มา2ใบนะครับต่อมาก็คีเทคเหมือนกันนะครับเป็นคีทิ้งไตเนาะ call ในมือนะครับเมื่อเราจะทำการ stride นะครับตัวนี้จะถือว่าถูกทิ้งในฐานะเกรด3ได้นะก็ได้มา2คี Sentinel นะครับ shield 30,000เนาะได้มา2ใบดอ PG นะครับได้มา2ใบ stand นะครับแอค rear guard นะครับ cost เอาตัวนี้เข้าสู่ soul นะครับ counter charge 1ได้มา2ใบนะครับต่อมาตัวนี้ก็ stand trigger เหมือนกันนะครับ auto rear guard นะครับ G break 1นะเมื่อเริ่มช่วง ride phase ของคู่แข่งนะครับถ้าจำนวน rear guard ที่ rest อยู่ของคู่แข่งมี3ใบหรือต่ำกว่านะครับ cost เอาตัวนี้ไปไว้บน deck ของคุณนะครับแล้วก็สับ deck จากนั้นจั่ว2นะครับได้มา2ใบ heal ของภาค V นะครับไม่มี text เนาะ shield 20,000ได้มา2ใบนะครับแล้วก็เป็น heal text นะครับ auto นะครับเมื่อถูกทิ้งเพื่อเป็นค่า cost ของ G guard นะครับ cost นะครับใบตัวเองในสภาพหงายแล้วก็เลือกใบ heal trigger ใบอื่นนะครับใน drop ของเรา1ใบในสภาพหงายเนาะเลือก counter charge หรือ soul charge 1นะครับได้มา2ใบเมื่อถูก ride ทับนะครับจั่ว1แล้วก็ถ้า van ของคู่แข่งเป็นเกรด1หรือสูงกว่านะครับเราจะได้ quick shield 1ใบนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกล่อง 69 บาทจากเซเว่นของ clan เมกาโคโลนี่เนาะก็คลิปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากบริษัทคิดอาคิดเนาะที่ส่งของมาให้เรารีวิวนะครับก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย